เจริญสุขเจริญธรรมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย คณะธรรมยาตรา กำลังเดิน ออกมาจากวัด โคกงาม ตีสาม สิบเก้านาที ช่วงนี้ก็ถึง เดินผ่านมาทาง อะไรเนี่ย ภูน้ำ แถวตรงๆอย่าไปเดินออกมาไงแถวตรงเนี่ย แถวตรง ยกเออยกนี้มันก็ได้ อย่าไปค้างเออ แถวตรง รองเท้าถอดแล้วเนี่ยนะรองเท้า เดินก้มหน้าเดินก้มหน้าเอา ยาย เดินทันกันหน่อยยาย ไม่ทันเพื่อน เดินดูกันอย่าย่ำอย่าอย่าไปเดินออกข้างเดิน เดินดูส้นเพื่อนนะ อืมอย่าไปใกล้กัน ธรรมยาตรากลางคืน <coughs> เป็นไงเป่าน้ำมันแล้วอ่ะเดินขาลอยไหม
ไม่ค่ะไม่เลยค่ะพระอาจารย์ปวดที่อุ้งเท้าเหยียบมันจะแรงเหยียบที่อื้อหือได้ใจมากเลย
อืม
ปวดมาก
รองเท้านิ่มๆแต่
นิ่มค่ะ
พยาพยากรรมเยอะ ส่องไม่ใช้ไปส่องหน้าคนส่องลงดินได้ยายได้ ยกขึ้นยกลงแม่พาเออ ถือเมื่อยแขน จบข่าว ธรรมยาตราที่ติดตามรับฟัง ตอนนี้ก็มืดอยู่ ปิด